สบายดีสบายดี น้องบิวนอนแล้วก็ตื่นมาใหม่ ก็นอนแล้วก็ตื่นมาใหม่ โอ้โอ้โอ้ ใช่ เฮ้ย เฮ้ย อุ้ยอุ้ย อย่าดึงผมแม่นะคะ เจ็บมากเลยค่ะ เจ็บจริงๆน้ำตาจะไหล ดึงขึ้นดึงขึ้น อย่าเออ ไปหาพวกงอกให้บ่อันนี้เออ ให้กระตุ้นได้กระตุ้นหน่อยตุ๊กตาตุ๊กตาไม่ตุ๊กตา ติ้ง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 เอ้า จ๊ะ เอ้ยดีเบิ่งดีตาเบิ่งเอ้ยก็อายว่านี่ก็อายกล้องนะ ในตุ๊กตากับยังไกวหางไกวติอันอยู่ ไกวหัวไกวหางอยู่ อ้าเส้นผมเต็มหน้า ดึงผมกัน จ๊ะ เออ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 ไปให้ ไปให้เจ้าอุ้ยอู้ ยังไปให้นะ ไปให้ไปให้เอองามเท่นี่ เออคนงาม เบิ่งเด้อเบิ่งคนงามให้นี่นะ เออเก้ยเฮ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 ้ย เฮ้ยเฮ้ยมีน้ำตาเปียกข้างในไอ้ดีนี่ ไม่เคยเห็นให้แบบนี้ จะกินจีบ่ กินจีบ่กินนมบ่ ใช้นมเลยใช้นมเลย เอ้ยเฮ้ยจะต่างมาใช้ดูละ ใช้ตานมเลย หึ ใช้ตานมน่ะ ใช้ตานมเจ้าเลย เฮ้ยหาตานมบ่เห็นแบบนี้ หาตานมบ่เห็นเจ้าเด้ตานมเจ้าได้ลูกละโอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งหาตานมโอ้นมเฮียนมเฮีย สบายดีจ้ะ นั่น เช็ดในปากนะเช็ดในปากนะนมติดนะ ไปให้นมเฮียนะ เช็ดปากนี่ลูก อ้าวหาวนอน